มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่อนันตยาเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแห่ชื่นชมกันรัวๆเรียกได้ว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่ในตอนนี้ FC แฟนคลับหลายคนพากันให้ความสนใจอย่างมากเนาะพี่น้องเนาะอายุแค่สิบสามปีค่ะพี่น้องแต่บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการร้องการรำการฟ้อนนะคะอีหยังต่างๆเราก็ได้เห็นแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถล้นตัวเกินตัวจริงๆนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปวินาทีที่ทางด้านน้องวันใหม่นะคะกำลังทำการแสดงอยู่ค่ะพี่น้องแล้วนี่ละเมื่อน้องจะทราบปัญหาทราบปัญหาอีหยังว่าติทราบปัญหาว่าระบบเสียงระบบอ่าดนตรีนะคะเหมือนจะแบบไม่ดีจังซี่แหมค่ะพี่น้องน้องก็เลยได้มีการแก้ไขสถานการณ์แต่การแก้ไขสถานการณ์ของน้องนะคะก็คือผิดพลาดเล็กน้อยจนทำให้น้องลื่นล้มบนเวทีนะคะเดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยซะก่อนเพื่อที่สิได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
เพิ่นหรือบอระบือบ้านไผ่หาใส่กะบ่พอ บ่พอละคือเจ้าผู้สวยผู้สวยละคือเจ้าผู้สวย เอาเกี่ยวจังหวะนี้ไอ้เกี่ยว
เอานักเรียนมาเกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะในขณะที่กำลังรำอยู่เนี่ยแหละค่ะพี่น้องแล้วน้องก็ทราบนะคะว่าระบบไม่อ่าเสียงนี่มันมันสิว่าจั่งใดล่ะบ่เสถียรประมาณนี้นะคะน้องก็เลยมีการแก้ไขสถานการณ์คือสิเฮ็ดให้แม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนพากันแบบม่วนซื่นนะคะแบบบ่ติดขัดจั่งซี้นะคะพี่น้องน้องก็เลยแก้ไขสถานการณ์โดยการที่นี่ล่ะอ้าวมาฟ้อนเกี้ยวจั่งซี้นะคะพี่น้องเพื่อให้มีลูกเล่นมีอะไรวันเถาะนะคะในโชว์นั้นแต่สำหรับการแก้ไขสถานการณ์ผิดพลาดเล็กน้อยก็คือเหมือนน้องพยายามที่จะฟ้อนเกี้ยวนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าการฟ้อนของน้องนี่นะคะอาจจะติดปัญหาตรงรองเท้าหรือว่าน้องอ่าอาจจะมื่นล้มเนาะพี่น้องเนาะพื้นเวทีอาจจะลื่นประมาณนี้ละน้องก็เลยมื่นล้มค่ะพี่น้องนะคะเป็นแต่ว่าเป็นการมื่นล้มที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันแบบมองว่า สิว่าจั่งใดล่ะนะคะบ่ได้เป็นปัญหาใหญ่หลายคนมองว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับทางด้านน้องวันใหม่ มื่นล้มค่ะพี่น้องน้องก็บ่ได้แสดงสีหน้าอาการที่แบบว่าเจ็บปวดจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะแต่น้องยิ้มออกมา เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะคันปกติแล้วศิลปินมื่นล้มเทิงเวทีแน่นอนค่ะว่า FC แฟนคลับหลายคนก็ต้องพากันแบบเป็นห่วง ก็ต้องพากันแบบตกใจอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับทางด้านน้องวันใหม่ ล้มยังไงให้ได้เสียงหัวเราะนะคะล้มยังไงให้แบบมีคนแบบยิ้มจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องแทนที่จะตกใจแม่นบ่ซั้นเอาเพราะว่าพอน้องล้มลงน้องก็ได้มีการหัวขึ้นค่ะพี่น้องนะคะเอาก็ด้วยความที่น้องอายุยังยังน้อยวันเถาะอายุแค่สิบสามปี แต่ว่าน้องเป็นเป็นร่างใหญ่ซื่อๆเป็นผู้ใหญ่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อย แต่ว่าความคิดหรือว่าการดื้อการมึนนี่ก็เป็นตามประสาวัยนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็เป็นตามประสาวัยแล้วนี่ล่ะพอเจ้าของมื่นล้มอยู่เทิงเวทีค่ะพี่น้องคนก็มาเบิ่งหลายเอาโลดล่ะสิเฮ็ดจั่งใดวะจั่งซี้แหมสมมุติว่าน้องวันใหม่ล้มถ้าน้องบอกว่า โอ๊ยเจ็บจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องโอ๊ยเจ็บ หรือน้องแบบแสดงสีหน้าอาการที่บ่งบอกว่าเจ้าของแบบสิว่าจั่งใดล่ะ อ่า ปวดเมื่อย ปวดขาจั่งซี้แหม เชื่อบ่ค่ะพี่น้องว่าทุกคน FC แฟนคลับที่พากันมาหุมมารุมมาเบิ่งนี่ล่ะหลายคนก็พากันคิดหนักนะคะบางบางอ่าสถานการณ์นี่อาจจะแบบเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยเดะค่ะพี่น้องอาจจะคิดว่าเอออ่าพื้นเวทีจั่งซั้นจั่งซี้หลายคนอาจจะว่าไปแต่สำหรับทางด้านน้องวันใหม่ถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆ ทุกคนนี่ก็คือบ่แปลกใจเลย ทุกคนมองว่าอ่าก็เป็นโตของวันใหม่นั่นล่ะน้องวันใหม่หลายคนมองว่าเป็นเป็นเด็กน้อยที่แบบมึนที่แบบดื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่เทิงเวทีหรือว่าสิอยู่หลังเวทีก็คือเป็นเด็กน้อยที่มึนเป็นเด็กน้อยที่ดื้อแล้วนี่ล่ะเวลาที่ตอนน้องล้มเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยพากันมองว่าเป็นอิหยังที่ตลกเป็นเรื่องที่ตลกไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาก็นี่แหละค่ะพี่น้องนะเรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่ ล้มหลายเที่ยแล้วเด้อค่ะพี่น้องอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะล้มบ่อยมากๆล้มจนที่แบบว่าอ่าบาดเจ็บแล้วก็มีเนาะพี่น้องเนาะจนแบบเข่าถลอกจนเลือดอาบขาก็มี แต่น้องก็ยังทำการแสดงแบบเต้นคือเก่าเหมือนเดิมเต้นแบบเต็มที่น้องก็สิเต้นคู่กับทางด้านน้องหญิงหญิงเนาะพี่น้องเนาะคู่เพิ่นวันเถาะนะคะแล้วอ่าถึงแม้ว่าเจ้าของสิขาเจ็บค่ะพี่น้องเลือดสิอาบปานใดแต่ว่าก็ยังคงแบบนี่ล่ะ entertain แม่ๆ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีได้เป็นอย่างดีนะคะก็ถือว่าเป็นอิหยังที่เราได้เบิ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเอออ่าเด็กน้อยคนนี้ดีบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเอา FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจังได๋แน่ค่ะพี่น้องสำหรับในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าเฮาก็ได้เห็นวันใหม่กับอุ๋งอิ๋งถ่ายคลิปนำกันดูอรรถล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็อ่าเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันหลายคนมองว่าดื้อคูณสองปกติแล้วนี่พอกานต์ชัยเสี่ยนนท์เพิ่นก็สิแบบมักถ่ายอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว แต่พอมีวันใหม่เข้ามา เสี่ยนนท์กับพ่อกานต์ชัยก็ต้องมีการถ่ายวันใหม่นำเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะพ่อได้มาอยู่นำกัน หลายคนบอกว่าดื้อคูณสองนะคะถามว่าวันใหม่นะคะน้องแบบสิว่าจั่งใดล่ะกล้าเข้าหาเอื้อยบ่น้องก็คือแบบเจียมตัวน้องก็บ่กล้าเข้าหาเอื้อยอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่อุ๋งอิ๋งเป็นคนเรียกน้องวันใหม่มาเอง อุ๋งอิ๋งนี่บอกตลอดนะคะว่า เธอต้องไปขึ้นรถกับฉัน หรือว่านี่ล่ะเวลาที่เฮ็ดผมจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมักบอกกับวันใหม่เสมอว่านี่คันเฮ็ดผมบ่ได้เอามาให้พี่แองจี้พี่หมอนอิงซอยเด้อมาเล่นอยู่เต็นท์เฮาจั่งซี้แหมมาเล่นอยู่เต็นท์ฉันนะ ประมาณนี้ก็คือ คนนี้อุ๋งอิ๋งดันเอง เป็นจั่งใดพอได้มาอยู่กับอุ๋งอิ๋ง กระแสก็คือรุมเข้าหาวันใหม่แบบเต็มที่เลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะพอกานต์ชัยเสี่ยนนท์ก็คือสนุกทายเลยค่ะพี่น้องเนี่ยพอได้มาอยู่ร่วมกันหลายคนบอกว่าดื้อคูณสองเนาะพี่น้องเนาะก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักวันเถาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือฮักและก็เอ็นดูวันใหม่มากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็อ่านี่แหละค่ะพี่น้องอ่าการที่สิได้ขึ้นรถนั่งรถตู้กับอุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครก็จะขึ้นได้เลยเด้ค่ะพี่น้องต้องเป็นคนที่อุ๋งอิ๋งเลือกเลือกเองวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะและวันใหม่ถือว่าวาสนาดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะได้ขึ้นไปนั่งรถตู้กับเอื้อยอุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋งก็คือแบบอ่าน่ารักกับวันใหม่มากๆเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยวันอ่าน้องวันใหม่ก็คือนี่ล่ะอ่าก็คือแบบเจียมโตเด้อค่ะพี่น้องบ่กล้าเข้าหาเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องอย่างที่เราได้เห็นได้เบิ่งกันนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันอุ๋งอิ๋งเนาะก็มีความสุขก็เฮฮาเป็นพิเศษวันเถาะเวลาที่ได้เล่นกับวันใหม่เหมือนแบบได้มีหมู่เล่นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องก็เป็นไปตามรุ่นตามวัยของเขานั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ